สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคนนั้นที่คุณสนใจ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร เป็นคนที่คุณคุยอยู่ เป็นคนที่คุณแอบชอบ เป็นคนที่คุณสนใจสุดๆ เขาจะรู้จักคุณไหม หรือเขาจะไม่รู้จักคุณ วันนี้เรามาดูสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคนนั้นกันดีกว่าค่ะ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ Pick A Card เอาใจทุกๆคนเลยนะคะสาย in love ไม่ว่าคุณจะ have your crush นะคะ คุณจะมีคนที่คุณแอบชอบอยู่ คุณจะมีคนที่คุณสนใจนะคะ หรือว่าคุณจะมีคนที่คุณคุยอยู่ด้วย ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคนนี้นะคะ มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกควีนจะถ่ายทอดมันออกมาให้คุณรู้ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ทราบมันและมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณในอนาคตค่ะ ทุกๆสถานะดูได้หมดเลยนะคะ ขอแค่คุณมีคนที่สนใจ แล้วก็นึกถึงหน้าเขาไว้โฟกัสแบบดีๆ แล้วเลือกไพ่กันนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และในวันนี้นะคะ เรามีไพ่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกค่ะ ซึ่งวันนี้ควีนจะให้เลือกรูปภาพนะคะ ที่มีความเป็นศิลปะ มีความเป็นสุนทรียภาพนะคะ เป็นผู้หญิงทั้ง 3 คนที่เกี่ยวข้องกับ จักรวาล sky ดวงดาว star นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะคือภาพนี้เลยนะคะ เป็นภาพหญิงสาวที่เงยหน้านะคะ อยู่ท่ามกลาง universe นะคะ แล้วก็มีกลุ่มดาว ดาวเคราะห์ต่างๆนะนี่คือกองที่ 1 ค่ะ กองที่ 2 นะคะ you are made of stars คุณถูกสร้างมาจากดวงดาวนะคะ จะเป็นคุณผู้หญิงนะคะที่ถือเสี้ยวดวงจันทร์นะคะ แล้วก็ตรงหน้าเขาก็มีดวงจันทร์อีกด้วยเช่นกัน หรือว่าดาวเคราะห์สักอย่างในกาแล็กซี่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยควีนก็จะอินกับเรื่องของกาแล็กซี่มากๆค่ะ เพราะว่าน้องเบบี้โยดานะคะกำลังจะเข้าวันที่ 1 มีนาคมนี้แล้วที่ Disney Plus นะคะ เราเป็นแฟนคลับ Star Wars นะคะ เราก็จะรู้สึกอินกับสิ่งที่แบบ เป็น Universe อะไรอย่างเงี้ยนะแบบ Galaxy อ่ะ Baby Yoda May the Force be with you all นะคะ ขอพลังจงสถิตอยู่แก่ท่านค่ะ และกองสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ กองที่ 3 ค่ะ คือคุณพี่หญิงนะคะที่ถือใบไม้นะคะ ให้แก่ดวงจันทร์ ควีน assume ว่าคือดวงจันทร์เพราะว่ามันคือ night sky มันคือท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วก็มี star มีดวงดาว แล้วก็มีความเขียวขจีของต้นไม้นะคะ ดอกไม้ โอบล้อมนะคะนี่คือกองที่ 3 ค่ะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะจะทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ I do appreciate a lot นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนด้วยนะคะ เป็นค่าครูให้กันและกัน และเป็นค่าใช้แรงงานควีนเองนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ I love you นะคะ สามารถกด Super Thanks ได้นะคะ ร่วมสนับสนุนกันได้ กดคอมเมนต์ได้ น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ So if you are ready, let's get started ค่ะ
8 a.m. I couldn't fall asleep again. Been overthinking all the little things I've said. I'm sleep deprived almost every night, and I wish that I wouldn't think instead. I know the sun is up and I got things to do, but I don't think I've got the energy to move. And I go back to my dreams again, but I shouldn't be sleeping when it's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head, 'cause I've been stressing out all on my own when I should make my way out of my home. It's daylight now, gotta open my eyes. Daylight now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get
Days up staying in the same bed. I need a kickstart just to change this. I don't wanna waste a minute on the basics, but it's keeping me feeling so amazing. So I go and stretch, brush my hair, always looking like a mess. Oh, and maybe I could go and do the rest. Give it a little more faith, I'll be set. And I hope that you miss it, 'cause it's daylight now and it's stuck in my bed. Day and night, never feeling my best. I know, oh well. But this time will not be the same.
It's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head, 'cause I've been stressing out all on my own when I should make my way out of my home. It's daylight now, gotta open my eyes. Daylight now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. And it's about time that I get up.
Da, da, da. Mm-hmm.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคนนั้นที่คุณสนใจนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะคะ เป็นคนคุยของคุณ เป็นคนที่คุณแอบชอบ เป็นคนที่คุณปลื้มๆเป็นคนที่คุณแอบสนใจอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เบื้องต้นเลยค่ะควีนรู้สึกถึง energy ของชาวต่างชาติคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือ energy ของคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ ดูแบบ ร่ำรวยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็น energy ของคนที่ เหมือนกับว่ารักคุณแม่มากๆนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณรักคุณแม่มากๆ หรือคนคนนี้เนี่ย รักคุณแม่มากๆนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณแม่ของเขา แล้วก็เกรงใจคุณแม่ของเขานะคะในสิ่งที่คุณสัมผัสได้ค่ะ ถ้างั้นนะคะเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยคืออะไรนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริงๆนะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ The first one ค่ะคือ Two of Coins นะคะ The Empress แล้วก็ Three of Wands ค่ะ บุคคลคนนี้นะคะที่คุณกำลังถามถึงอยู่คนที่คุณสนใจเนี่ยเขา อยู่ในภาวะที่ยังไม่พร้อมสำหรับการมี relationship นะคะ แต่เขาเป็นคนที่เหมือนจะมีเพื่อนผู้หญิงเยอะหรือว่ามี แก๊งอะเป็นแก๊งเป็นเพื่อนแก๊งเพื่อนเขาแล้วก็สนิทกับผู้หญิงหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอาจจะทำให้เขาดูเหมือนว่า มีแฟนแล้วหรือดูเหมือนเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆอ่ะเขาแค่มีเพื่อนผู้หญิงเยอะเฉยๆแล้วก็เป็นพื้นที่ความสบายใจของเพศหญิงนะคะแล้วเพื่อนสนิทเขาก็เป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้นะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ คนคนนี้ยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะมีความสัมพันธ์เนี่ย จะคบในระยะยาวเลยนะคะ แล้วก็ได้แล้วคบยาวๆแต่งงแต่งงาน แล้วก็จริงจังมีแค่เธอคนเดียว เพียงแต่ณช่วงนี้นะคะ ต้องยอมรับตามตรงว่า มีหลายคนที่ชื่นชอบคนคนนี้ มีหลายคนที่สนใจคนคนนี้อยู่นะคะ แล้วก็เข้าหาเขาด้วยวิธีที่คล้ายๆกันค่ะ เขาก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า อย่างเงี้ยถอนหายใจ เดี๋ยวก็มาอีหลอมนี้อีก เดี๋ยวก็มามุกนี้อีก มันเป็นประมาณนี้นะคะ เขาต้องการคนที่แตกต่าง คนที่ different from other people คนที่แตกต่างจากคนอื่นๆนะ คนที่ไม่ค่อยเหมือนกันกับคนอื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบคนที่ฉลาดแล้วก็ รู้สึกว่าสวยและมีสมอง นั่นคือสิ่งที่แบบเขาชอบและเขามองหาอยู่นะคะ ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ แต่เขายังไม่รีบในเรื่องของการมีแฟนค่ะ แล้วก็หลังจากที่มีแฟน หลังจากที่เลือกคนนี้แล้วใช้คำนี้ หลังจากที่เลือกคนนี้แล้วสมมติเขาเลือกคนนี้และไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าจะเป็นใครเนี่ย จะต้องผ่านด่านคุณแม่ของเขาด้วยนะคะ ถ้าคุณแม่ของเขาชอบ ถ้าคุณแม่ของเขาปลื้มเนี่ย ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยราบรื่นมากๆ ปังปุริเย่สุดๆ แต่ถ้าคุณแม่ไม่ปลื้มปุ๊บ จบเลย จบความสัมพันธ์นี้คือจบเลย เพราะถ้าถามว่าระหว่างแฟนกับแม่เลือกอะไร อย่างที่ควีนบอกควีนรู้สึกว่าเขาค่อนข้างรักคุณแม่เขาอะ รักคนในบ้านเขาจะเลือกคนในบ้านก่อนอะไรเงี้ยเลือกคุณแม่ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง ไม่ใช่แค่พิชิตใจเขาแล้วนะคะ ต้องพิชิตใจคุณแม่ของเขาด้วยหนึ่งกลุ่มนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยนะ มาดูต่อนะคะ ในสิ่งควีนสัมผัสได้ค่ะควีนรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มองการไกลนะคะ และเขาจะปฏิบัติกับคนรักของเขาดี เขาชอบคนที่เข้าหาเขาแต่ไม่ได้มากเกินไปนะคะ ไม่ได้ชอบคนที่แบบว่า ตามตลอดเวลาชอบคนที่มีชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันเกินไปด้วยนะคะ ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ นะ เท่าที่ดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ย คือ ควีนก็รู้สึกว่า ถ้าคุณเข้าหาเขาได้อย่างถูกทาง แล้วก็เป็นพื้นที่ความสบายใจของเขานะคะทำให้คุณแม่ของเขาก็ชอบเราด้วยนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะครอบครองหัวใจของเขา แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วย แต่คุณต้องรอให้ได้นะคะ กับคนคนนี้นะนี้บอกไว้ก่อนนะคะ น่าจะต้อง เหมือนเขากำลังรอดูอยู่ว่า เขาจะทำยังไงต่อไป ในความสัมพันธ์นะคะนะเหมือนเขารอตรงนี้อยู่ เหมือนเขารอดูอยู่นะคะ กับตัวเองนี่แหละ นะ ก็เหมือนเขาก็ต้อง มีความที่เหมือนกับว่าคัดว่า เหมือนเขาก็ต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ นั่นในมุมที่เขามองนะจ้าแต่เขายังไม่รีบเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช้าๆได้พร้าเล่มงามก็ค่อยๆต่อเขาไปหนึ่งกลุ่มเลยนะคะ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะหวั่นไหวกับเรามากขึ้นกว่านี้นะคะนะสู้เขาค่ะสู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ยังพอมีความหวังอยู่ด้วย The Empress กับ Three of Wands เนี่ยเพราะเขาก็มองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจ และเขาก็มองเห็นภาพคุณกับเขาในอนาคตที่ชัดกว่า ผู้หญิงคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ นะหรือในกรณีที่คุณยังไม่ได้รู้จักเขาหรือคุณแค่แอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยอย่าลังเลที่จะเข้าหานะคะ เพราะว่า ไม่แน่การเข้าหาของคุณเนี่ยจะช่วยเปิดหัวใจของเขาได้มากขึ้นนะคะ คุณและเขาอาจจะได้ก้าวไปข้างหน้ากันมากขึ้นกว่านี้ คุณและแค่คุณกล้าที่จะ take action กับเขานะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้เลยค่ะ สาธุนะคะ สาธุ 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 สาธุ3รอบนะคะ คอมเมนต์วันนี้ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จในความรักกับคนที่คุณรอคอยอยู่ ไม่ว่าเขาจะเป็นมนุษย์ท่านไหนก็ตาม คุณต้องได้แล้วนะ กับคนคนนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ Everything will be alright นะคะ สู้เขาค่ะ อยากได้อะไรต้องได้ อย่าลืมอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอมเมนต์น้อมรับพลังงานดีๆ คอมเมนต์สาธุ3ครั้งคูณ3ไปเลยเคมรับพลังงานดีๆนะคะ กด thanks กด donate ให้ควีนได้นะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำกับควีนในวันนี้นะคะ ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในความรักกับคนที่คุณสนใจ ให้คุณได้เขาเป็นแฟนดังที่คุณปรารถนาค่ะอธิษฐานจงเป็นจริง สาธุ 99 และถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัว อยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye จะ have a good day have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคนนั้นที่คุณสนใจนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะคะ เป็นคนคุยของคุณ เป็นคนที่คุณแอบชอบ เป็นคนที่คุณปลื้มๆเป็นคนที่คุณแอบสนใจอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ energy ที่ได้รับนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของ ใครบางคนที่แอบสนใจคนคนนี้มา สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะใช้เวลาเป็น ปี2ปี หรืออาจจะเป็น feeling ที่เหมือนกับเพื่อนสนิท นะคะ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แล้วคุณก็ชอบคนคนนี้มากๆ มากแบบมากจริงๆ และในบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ที่คุณแอบสนใจที่คุณแอบชอบที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ย เขาก็น่าจะสนใจคุณเหมือนกัน เพราะมันมีบางครั้งที่คุณเองก็ฝันถึงเขาในทิศทางที่ดีนะคะ บางคนในที่นี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือว่าเรียนด้านการเงินบัญชี finance นะคะ เศรษฐศาสตร์สำหรับบางคนในสิ่งที่คุณสัมผัสได้ บางคนชอบงานอาร์ต งานศิลปะ บางคนนะคะเป็นคนที่ชอบกินชา ดื่มชานะคะ ชาไทยอะไรอย่างนี้นะอ่ะถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริงๆนะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ สำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะ the first one ค่ะ ก็คือ the Empress นะคะ Seven of Coins แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ Oh my god บอกเลยค่ะว่าคนคนนั้นเองก็มีความสนใจคุณเหมือนกัน หรืออย่างน้อยนะคะ โชคชะตาก็เล่นตลกให้ทั้งคุณและเขาได้รู้จักกัน หรือว่าได้เจอกัน หรือเล่นตลกให้คุณชอบเขานะคะ เพราะคุณและเขานะคะมีโชคชะตาร่วมกันมาในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะนะจาก energy ตรงนี้นะคะควีนรู้สึกอย่างแรงกล้ามากๆเลยค่ะว่าคนของคุณเห็นคุณอยู่ในสายตา จดจำคุณได้ แล้วก็จำหน้าค่าตาได้ในกรณีนี้ทั้งคุณและเขาไม่ได้คุยกัน ไม่เคยคุยกัน ไม่รู้จักกันมาก่อน หรือไม่สนิทกันใช้คำนี้อาจจะรู้จักกันผ่านเรื่องงานเรื่องเพื่อนเพื่อนในคลาสแต่ไม่สนิท แต่ถ้าเกิดว่าสนิทกันนะคะ เป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณและเขาชอบแอบมองคุณด้วยเหมือนกันค่ะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณต้องเป็นฝ่ายที่รุกเข้าหา แล้วก็ take action มากขึ้นค่ะ เพราะคนของคุณนะคะ รอให้คุณเข้าหา รอให้คุณเปิดใจ รอให้คุณ take action และเขาจะยืนอยู่รอๆนั่งรอๆตรงนี้ให้คุณเป็นฝ่าย take action เอง ถ้าชอบฉัน เธอต้องเข้ามา และเขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณค่ะ และโชคดีนะคะ ที่คนคนนี้เนี่ยเขามีความสนใจคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ถ้าหากว่าคุณจะเข้าหาเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน แล้วก็พัฒนาไปมากกว่านั้นค่ะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน หรือว่าต้องให้เพื่อนแนะนำให้เพื่อนช่วยชงใด ๆ ก็ตามค่ะ แต่สุดท้ายนะคะควีนเห็นว่าทั้งคุณและเขาต่างเข้ากันได้ดี ไม่ว่านะตอนนี้คุณจะรู้จักเขาแบบ fully 100% หรือคุณเป็นคนคุยกัน หรือคุณจะแค่แอบชอบเขาอยู่ก็ตาม แต่ทั้งคุณและเขาเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ได้ใกล้ชิดกันเมื่อใดก็ตามที่ได้เปิดใจคุยกันนะคะ หรือสานสัมพันธ์กันก็ต้องบอกเลยค่ะว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ใจฟูนุบนิบนะคะแล้วก็ต่างเข้ากันได้ดีมากๆ เพราะว่า มันดีอ่ะคุณใช้คำนี้ดีกว่า คือเพราะว่ามันดีนะคะ เพราะว่า มันจอยกันทั้งคู่และต่างเข้ากันได้ดีอ่ะใช้คำนี้แหละ คือคุณก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ เขาก็เป็นคนที่น่ารัก คุณและเขาก็จะเข้ากันได้ แล้วก็สนิทกัน แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชอบคล้ายๆกันนะคะ แล้วมันก็จะฟินกันทั้งคู่นะคะว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็เป็นคนรักที่ดีด้วยเช่นกัน คือถือว่าเป็นอะไรที่ดีอ่ะพูดง่ายๆคือมันดีอ่ะความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ ถือว่า ปังนะคะ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ขอแค่คุณเข้าหาเขามากขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะเขาก็รอให้คุณเข้าหาอยู่เช่นกันค่ะ สาธุนะคะ สาธุ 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 สาธุ3รอบนะคะ คอมเมนต์วันนี้ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จในความรักกับคนที่คุณรอคอยอยู่ ไม่ว่าเขาจะเป็นมนุษย์ท่านไหนก็ตาม คุณต้องได้แล้วนะ กับคนคนนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ everything will be alright นะคะ สู้เขาค่ะ อยากได้อะไรต้องได้ อย่าลืมอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอมเมนต์น้อมรับพลังงานดีๆ คอมเมนต์สาธุ3ครั้งคูณ3ไปเลยเคมรับพลังงานดีๆนะคะ กด thanks กด donate ให้ควีนได้นะคะ ขอให้คุณสมผลบุญที่คุณทำกับควีนในวันนี้นะคะ ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในความรักกับคนที่คุณสนใจ ให้คุณได้เขาเป็นแฟนดังที่คุณปรารถนาค่ะอธิษฐานจงเป็นจริง สาธุ 99 และถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัว อยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ See you later next clip video ค่ะ Bye.
So have a good day, have a great day ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า สิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคนนั้นที่คุณสนใจ นะคะ เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะคะ เป็นคนคุยของคุณ เป็นคนที่คุณแอบชอบ เป็นคนที่คุณปลื้มๆเป็นคนที่คุณแอบสนใจอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ energy ที่ได้รับนะคะ เบื้องต้นควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของโรงพยาบาลนะคะ ทหาร หรือ energy ที่เกี่ยวกับแบบแพทย์เภสัช นักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วควีนก็ยังรู้สึกว่า ไม่คุณก็เขาหรือทั้งคุณและเขานะคะ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นบุคคลที่มี การเข้าถึงยากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ลึกลับคาดเดายากมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเขาหรืออาจจะสองคนแต่ควีนว่าเป็นฝั่งเขาค่อนข้างสูงสำหรับบางคน คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะเป็นตัวคุณด้วยที่เป็นคนที่แบบ คล้ายๆแบบดาราอินฟลูเอนเซอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขาคนนั้นที่คุณสนใจดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริงๆนะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ สำหรับไพ่ที่ได้รับเลยนะคะ The World Five of Swords แล้วก็ The Death ค่ะ คู่แข่งเยอะนะ นี่บอกไว้ก่อน คนเนี้ยชอบคนเนี้ยทำใจนิดนึง คู่แข่งเยอะมาก แล้วมันไม่เลือกใครว่ะ เพราะนะตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าชีวิตของเขา complete มากๆ กับการอยู่คนเดียวกับการเป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ ยังไม่ต้องการที่จะดูแลใครสักคน เพราะ รู้สึกว่า ไม่อยากปวดหัว เขาอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มัน toxic หรือว่ามันทำให้เขาเครียด หรือมันทำให้เขาวิตกกังวล ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนะคะ จนกระทั่งตัวเขาเนี่ย ได้มาเจอคุณ มันก็ทำให้ความเชื่อของเขา ความกำแพงของเขาเนี่ยมันเริ่มสั่นคลอน แต่ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าสั่นคลอนก็จริงค่ะ แต่ไม่ได้พังทลายลงมา ใช้เวลาจริงๆกว่าจะเอาชนะใจคนคนนี้ ใช้เวลานานแค่ไหนยังตอบให้ไม่ได้ รู้แต่ว่ามันใช้เวลาจริงๆนะคะ กับคนคนนี้ค่ะ เท่าที่ควีนสัมผัสได้นะคะ ควีนรู้สึกว่า คนของคุณนะคะ เขา เขามีคนที่ชอบเขามากๆ มีคนที่สนใจเขามากๆ มีคนที่ อยากได้เขา และ เอาจริงนะ เขาชอบ ในความรู้สึกที่เขาถูกชอบ ถูกปฏิบัติในทิศทางที่ดี นะคะ นี่พูดไปเลย เหมือนเขาชอบ ที่มีคนมาชอบเขา ชอบที่มีคนมาเอาใจเขา ชอบที่มีคนมาสนใจเขาอะไรเงี้ยค่ะ นะ นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ คือแบบต้องบอกว่าคนนี้คู่แข่งเยอะจริงๆนะคะ การจะเอาชนะใจคนคนนี้ต้องมี strategy ที่ดี ต้องมีการวางแผนที่ดี และ เหมือนกับว่าคุณทำคนเดียวไม่ได้ คุณต้องให้เพื่อนช่วยด้วย แล้วก็ต้องให้ทีมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณช่วยด้วยนะคะ ถึงจะสุขสมหวังกับคนนี้นะคะ คนนี้ถ้าถามควีนน่ะ ควีนบอกเลยนะ กองที่3เหนื่อยนะ เหนื่อยนะกว่าจะได้ แต่ได้แล้วมันคุ้มว่ะ เพราะว่า ถ้าคุณได้เขาปุ๊บนะ คือ ผู้หญิงทั้งโลก จะอิจฉาคุณใช้คำนี้เลย เพราะเขาเป็นที่หมายปองของสาวๆหนุ่มๆมากๆอ่ะ เขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆด้วยอ่ะ แล้วถ้าคุณทลายกำแพงน้ำแข็งของเขาได้ ทำให้เขาเปิดใจได้อ่ะ คุณคือที่สุดแล้วอ่ะ แล้วก็คือ ชายหญิงทุกคนต่างล้วนอิจฉาคุณที่ได้คนคนนี้ เพราะคนคนนี้ขึ้นชื่อว่าได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้เลยก็คือ ถ้าคุณจะเอาชนะใจคนคนนี้ ถ้าคุณชอบคนคนนี้จริงๆ คุณต้องไฟจนกว่าคุณจะได้ แต่คุณก็ต้องห้ามเปิดเผยความรู้สึกของคุณออกไป อย่างชัดเจนว่าคุณรู้สึกยังไง เพราะ คนคนนี้ชอบอะไรที่มัน mystery น่าตื่นเต้น และถ้าคุณ ทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเขาเองก็มีคู่แข่ง ไม่ใช่แค่ฉันเชสเธอนะ แต่ตัวฉันอะก็มีคนที่เชสฉันด้วยอะ เขาจะยิ่งรู้สึกว่าคุณ desirable นะคะ กับคนนี้ต้องเล่นเกมถึงจะชนะใจเขาได้ เพราะเขาชอบ การเล่นเกม ชอบอะไรที่มันได้ยาก อย่าทำให้ตัวเองได้เขามา อย่าทำให้เขารู้สึกว่าได้คุณมาแบบง่ายๆนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ เหนื่อยนิดนึงว่ะ แต่ถ้าคุณชอบก็ลองดูนะคะ อย่าลืมพกพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม <laughs> ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งค่ะ คลิปนี้อยู่นะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จในความรักกับคนที่คุณรอคอยอยู่ ไม่ว่าเขาจะเป็นมนุษย์ท่านไหนก็ตาม คุณต้องได้แล้วนะ กับคนคนนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ everything will be alright นะคะ สู้เขาค่ะ อยากได้อะไรต้องได้ อย่าลืมอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอมเมนต์น้อมรับพลังงานดีๆ คอมเมนต์สาธุ3ครั้งคูณ3ไปเลยเคมรับพลังงานดีๆนะคะ กด thanks กด donate ให้ควีนได้นะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำกับควีนในวันนี้นะคะ ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในความรักกับคนที่คุณสนใจ ให้คุณได้เขาเป็นแฟนดังที่คุณปรารถนาค่ะอธิษฐานจงเป็นจริง สาธุ 99 และถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัว อยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ See you later next clip video ค่ะ Bye.
So have a good day, have a great day ค่ะ